โอ้ออกก่อนนะ ใน interlude สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ
คนมงนั่งเคลียร์
คนมงนั่งเคลียร์ ค่ะ รายการของเรานะคะ ก็เป็น อี พี แรกนะคะ ก็คุณฟ้าช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่ารายการของเราเนี่ยจะนำเสนออะไรให้กับคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะพี่สันติก็คือรายการคนมงนั่งเคลียร์ของเรานะคะเนี่ยจะพาทุกคนไปล้วงเคล็ดลับเนาะล้วงความลับของคนมงหรือว่าคนที่มีมงของเรานั่นเองค่ะซึ่งจะไม่ใช่แค่เรื่องหลังเรื่องอ่าบนเวทีเนาะแต่ว่าจะเป็นแบบเรื่องหลังบ้านเรื่องโกโก้ฮาฮานะคะแล้วก็เรื่องความรู้สึกของคนมงเนี่ยที่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนค่ะพี่สันติ
อืม ใช่ค่ะ เพราะว่ารายการของเรานะคะ
อ่า
ก็จะนำคนมงเนี่ยมานั่งเคลียร์ แต่เราจะเคลียร์ทุกเรื่องเลยค่ะ อ่า แต่ว่าเราจะอยู่ในช่วงของเคลียร์ใจคนมงนะคะ ก็แขกรับเชิญเนี่ยพูดได้เลยว่าปังมาก
อ่า
ไม่น้อยหน้าใครแน่นอน เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นถึงขั้น RSU Freshie Model สองพันยี่สิบสี่ ค่ะคุณฟ้า
โอ้โห มีมงมีตำแหน่งนะคะ ก็อย่างนี้ก็ต้องมานั่งเคลียร์กันแล้วไหมอ่า
Yes.
ไม่รอช้าค่ะทุกคน เดี๋ยวขอเชิญคุณแมมมอสมนมนัสสีเขียว RSU Freshie Model สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญนั่งเลยค่ะคุณ
เชิญนั่งเลยค่
นี่ค่ะ
มอน
ะ โอ้โห เป๊ะปังมากวันนี้อ่ะ
ปังมากวันนี้คิมมากับมงด้วยนะคะ อ่ะ ขอให้คุณแมมมอสแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ แมมมอสมนมนัสสีเขียว ไอ เอส ยู Freshie Model สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
ปังมาก
อ่ะเดี๋ยวก็ยินดีต้อนรับคุณแมมมอสอย่างเป็นทางการอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวถามความรู้สึกกันก่อนดีกว่าก่อนที่เราจะไปนั่งเคลียร์กันเนาะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับเชิญมาในรายการของเราในวันนี้คะ
โห บอกว่ารู้สึกดีใจมากเพราะเราเป็นคนที่ชอบรายการแบบนี้อยู่แล้วรายการพอดแคสต์แล้วพอทางรายการติดต่อมาเนี่ยก็เลยตกลงเลยที่จะมารายการนี้
อืม
ใช่ เพราะว่าฉันเนี่ยยังไม่ได้ทันได้บีบเลยค่ะ แต่คุณแมมมอนเนี่ยตอบรับมาอย่างเร็วด่วนจีค่ะ
โอ้โหแสดงว่าคุณแมมมอสนี่สนใจรายการของเราจริงๆนะทุกคน
Yes
มากค่ะ
อ่ะ ถ้าสนใจมากเนี่ย เรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยดีกว่านะคะ อ่า
ได้
เริ่มเลยนะ
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยนะ โอเค
แม่
คำถามแรกนะคะคือ อะไรทำให้คุณแมมมอสเนี่ยตัดสินใจที่จะเลือกประกวดคะ
อืมจริงๆต้องบอกก่อนว่าก่อนที่แมมมอสจะได้ประกวดของเวทีเนี้ยแมมมอสได้ประกวดของเวทีคณะเก่ามาซึ่งเป็นอ่าคณะหนึ่ง
อ่าอ่า
แล้วก็พอเราชนะจากเวทีนั้นเนี่ยแล้วพอมีการประกวดตอนที่เขาปล่อยคลิปการประกวดของปีก่อนมาแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยมันเป็นการประกวดที่น่าสนใจจังมงกุฎนั้นทำไมเราอยากใส่เพราะเป็นมงกุฎที่แบบว่ามีตาประทับของมออยู่ข้างบนมงกุฎ
อ่า
อืม
แล้วแบบอุ๊ยฉันอยากใส่บ้างจังแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องทำไงถึงจะได้ประกวดจนกระทั่งพี่สโมสรนักศึกษา คณะเก่าเขาได้ทักมาว่าสนใจลงไหมอะไรเงี้ยเดี๋ยวทางคณะจะส่งเราไปเราก็ตอบตกลงเลย
อืม
อืมปังมาก
ไม่รอช้าเนาะโอกาสมาก็ต้องคว้าไว้ถูกไหมอ่
ไม่รอช้าเลย
ถูก
า อ่ะไหนๆก็ได้รู้ไปแล้วว่าทำไมถึงเลือกลงประกวดเนาะอยากรู้ว่าช่วงแรกๆอะค่ะของการซ้อมเนี่ยมีอะไรที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยความความรู้เนี้ยเราเพิ่งรู้เลยหรือว่ามีอะไรที่เป็น culture shock บ้างไหม
ความรู้นี้เราเพิ่งรู้เลยเหรอรู้สึกว่าเป็นเรื่องของการทำงาน
อืม
ในเรื่องของการทำงานกับกองใหญ่เพราะว่าเราเพิ่งขึ้นมาในมหาวิทยาลัยครั้งแรกเราตอนนั้นเราอยู่ปีหนึ่งเนาะเราก็ไม่รู้ว่าอุ๊ยการทำงานเขาแบบเป็นระบบแบบนี้เลยเนาะแล้วรู้สึกว่า
อืม
เราได้เรียนรู้กับการทำงานของกองของสโมใหญ่ที่เราได้ที่เราได้เข้าที่เราได้ซ้อม
คือเขาแบบทำงานเป๊ะเลยเนาะ
แล้วก็ เป๊ะมากทำงานเป็นระบบไม่เหมือนตอนที่เราอยู่โรงเรียนที่แบบว่าจะทำงานแบบไม่เป็นระบบขนาดนี้ใช่
อืม พอเราโตขึ้นขึ้นมหาลัยมันก็จะมีความเป็นระบบระเบียบขึ้นอะไรอย่าง
อ่
ใช่ค่ะพี่สัน
นี้
า
ติ
อ่าแล้วขอถามนิดนึงว่าในกองอ่ะมีเหตุการณ์ไหนบ้างไหมที่แบบว่าอุ๊ย นึกถึงแล้วรู้สึกฮารู้สึกตลก ในกองนะ
อืม เป็นเหตุการณ์ที่ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีใครรู้อยู่หรือเปล่าคือคือเราแอบซ้อมเต้น
อืม
แล้วเราเต้นกระโดดแล้วเราตด <laughs> ถ้าบอกใครนะแม่
คือเต้นเต้น
เต้นเต้น
ดึง
แป๊ด
ดึง
อุ๊ย
แล้วแกไม่บอกใครเลยเหรอ
แต่ว่าอันนี้แม่มันมีกลิ่น
ทุกคนเริ่มได้กลิ่นแล้ว
แล้วเราอยู่อย่างนี้แป๊ด
มันก็จะฟุตฟิตนิดนึง
ใช่แล้วเราก็เนียนไปไงแม่
เออเข้าใจละเพราะว่าอะไรแบบเนี้ยแม่ก็เคยทำ แม่แม่ก็ปล่อยเลยตามเลยอ่ะ
เป็นเรื่องปกติเนาะ
อืม
โอ้ยโล่งอก
ลองอกแล้วลูก
คือเออเราอยากรู้ว่าความรู้สึกระหว่างที่ คือเรามีวิธีการจัดการยังไงระหว่างที่เราอยู่บนเวทีไม่ให้มันแบบตื่นเต้นอะ
อืม คือเหมือน เราจะมีรอบลองไฟอย่างเงี้ยใช่ไหมคะมันก็จะมีแบบว่าเราก็จะได้เห็นไฟจริงซึ่งพอเราอยู่บนเวทีเนี่ยพออยู่ข้างบนพอสปอตไลท์อะไรส่องมาเราแบบไม่มองไม่เห็นคนเลยซึ่ง
อ่า
รู้สึกว่าแสงตรงเนี้ยครับมันทำช่วยให้เราแบบลดความตื่นเต้นมากขึ้นอืม
อืม แล้วในตอนที่เราประกวดอะค่ะพอเมื่อกี้เราเรื่องหาไปแล้วใช่ไหมขอถามนิดนึงว่าอ่า ในตอนที่เราประกวดอะมีเรื่องไหนบ้างไหมที่เรารู้สึกว่าอยู่ในกองแล้วเรารู้สึกเราทำพลาด
อืมถ้าอาจจะไม่ใช่อยู่ในกองแล้วทำพลาดแต่ อาจจะเป็นเรื่องของเหมือนด้วยความที่เราเป็นตัวแทนจากวิทยาลัยหนึ่งที่แบบว่าอาจจะไม่ได้
อืม
support เรื่อง อ่าการประกวดขนาดนั้น
อ่า
look วัน final พี่สันติรู้สึกว่าเรามงวันนั้นแต่เรารู้สึกว่า look มันนั้นวันนั้นมันยังไม่ใช่ที่สุดมันยังไม่ perfect พอรู้สึกว่ามันสามารถได้อีกมันสามารถสวยกว่านี้ได้อีกอืม
อืม
อืม ก็ถือว่า ผ่านมาแล้วเนาะไม่เป็นไรแต่ว่าวันนั้นเนี่ยยังไงก็ประจักษ์เพราะว่าเราได้มง
อ่าเนาะนี่ไง่
ถูกแม
เด่นขนาดเนี้ย
ใช่ค่ะมนรักสีเขียว
เออเนาะ อ่ะแล้วอยากรู้ว่าเราคิดว่าทำไมกรรมการเขาถึงเลือกเรา
อืม จริงๆมันอาจจะเป็นวันของเราด้วย
อ่า
อืม
แบบว่ามอสมองว่าหลายๆอย่างมันมัน มันเข้ากับมอสมากหรือว่าหรือก็ไม่เพราะไม่รู้เพราะว่าแบบเราแบบ หิวกับมันหรือว่ามี passion กับมันมากๆจนถึงแบบเออมันถึงดึงดูดสิ่งสิ่งนี้มาได้แต่เหมือนแบบว่าเหมือนมอสเห็นมงกุฎที่เขาเปิดตัวครั้งแรกมอสแบบว่าอุ๊ยอยากได้มากอยากใส่มากมันสวยมากแล้วก็แบบมี
อ่า
passion มีความพยายามกับมันมากๆแล้วเหมือนทุกๆอย่างมันก็เป็นใจ เราแบบมันเจอเหตุการณ์หลายๆอย่างที่รู้สึกว่า เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพราะเพื่อมันจะมาเป็นของเราอืม
มันเป็นวันของเรา อ่ะ อ่า มันเหมือนเป็น
อืม
Go- golden hour ใช่ไหมเอื
อ ม
อเวลาแบบนาทีทองของเราเลยอย่าง
ถูก
ใช
นั้นอ่า
ใช่
อ่ะเราอยากรู้ว่าพอเราแบบได้ตำแหน่ง RSU Freshie Model ใช่ไหม มันก็จะต้องมีเรื่องของความคาดหวังของคนรอบข้างว่าแบบพอเราได้ตำแหน่งนี้มาปุ๊บอุ๊ย เขาคงต้องทำอย่างนี้ดีมาเลยมีบ้างไหมที่คนรอบตัวเราแบบมีความคาดหวังกับตัวเรามากขึ้น
มีค่ะ เหมือนว่า พอเรามีตำแหน่งปุ๊บเวลาทำอะไรเราจะต้องเป็นคนที่รู้สึกว่า perfect หรือว่าเป๊ะตลอด
อืม
ตามที่คนอื่นคาดหวังไว้ตามบริบทของดาวเดือนมหาลัยแต่ พี่เชื่อไหมว่าพอมอสได้ตำแหน่งมาปุ๊บสิ่งที่มอส คิดเลยคือหลังจากวันที่มงคือแมมมอสก็คือคนธรรมดาคนหนึ่ง
อืม
ใช่เพราะว่า
อืม
วันที่เราก้าวขึ้นมหาลัยเราก็คือคนธรรมดา
อ่า
วันที่เราประกวดเราก็คือคนธรรมดาพอวันที่เรามงเราก็ไม่ลืมรากเหง้าของตัวเองว่าเราก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งที่ เรา ประสบความสำเร็จในจุดจุดหนึ่งเพราะฉะนั้น
อ่า
เราคุณสมบัติที่เราได้เราก็แค่ทำตามคุณสมบัติให้ให้มันตรงกับที่เราทำตามความฝันเราไม่ต้องการว่าเราจะต้องเป๊ะหรือ perfect ขนาดไหนแต่เราก็รู้หน้าที่ว่าสิ่งสิ่งนั้นที่เราได้มาเราต้องทำอะไรกับมันบ้างแค่นี้
อืมก็คือเป็น feel ว่าต่อให้ตำแหน่งเนี่ยมันจะ สูงแค่ไหนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเราทำอะไรเราก็คือคนคนหนึ่งคนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
โอ้ใช่ทัดใจมากอะพี่สันติโอ
จริง
ใช่มาก
้
Oh my goodness อะ
คือ แล้ว อยากรู้ความรู้สึกตอนที่แบบตอนประกาศผู้เอ่อผู้ชนะอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นชื่อเราอะ ความรู้สึกแรกตอนนั้นแบบตอนที่อยู่บนเวทีมันรู้สึกยังไงคะ
มันคือที่สุดมากๆเหมือนแบบว่า
อ่า
ทุกความพยายามทุก ความเหนื่อย ทุกอย่างมันแบบมันสิ้นสุดแล้วมัน
อ่ามันหายไปเลยเนาะ
มันหายไปเลยแล้วมันสำเร็จแล้วมัน คือวินาทีนั้นมันแบบ ดีใจซึ้งหลายๆอย่างรวมกันหมดเลยรวมทั้งเสียงกรี๊ดที่คนมาเชียร์เราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบ ซาบซึ้งมากๆที่ตอนนั้นเราเป็นผู้ชนะ
อืม ขอถามนิดหนึ่งพอเรามีแบบมงกุฎเรามีตำแหน่งเรามีทุกอย่างใช่ไหมแล้วทีเนี้ย เราก็คงคิดแหละว่าเอออะตัวเองดีเราก็พอสมควรแล้วแหละที่เรามีศักยภาพเคยคิดบ้างไหมว่ายังมีจุดไหนใน ของตัวเองอีกที่แบบว่า อุ๊ยอยากจะพัฒนาต่อ
คือ มอสชนะตรงเนี้ยมามอสไม่ไม่เคยคิดว่าตัวเองแบบว่าดีทุกด้านหรือว่าเก่งทุกด้านเลยเพราะฉะนั้น สิ่งที่มอสอยากจะพัฒนาอีกหรือคิดว่าแบบมันยังเติมเต็มได้อีกคือทุกๆจุดเลยพี่สันติ คือพอมอสประกวดเวทีเนี้ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มอสชอบสิ่งที่มอสฝันใช่ไหมแต่พอจบจากเวทีเนี้ยไม่ใช่ว่ามอสประสบความสำเร็จเป็นที่หนึ่งแล้วมอสยังอยากทำตามความฝันของตัวเองอีกรู้สึกว่า
อ่า
skill หรือศักยภาพหรือว่าความสิ่งที่เราชอบอ่ะมันสามารถพัฒนาไปได้ไกลอีกถ้ามันมีโอกาสที่มอสจะทำมันอีกได้มอสก็อยากจะทำมัน
อื
อ่ะ
ใช่
ม
อันนี้คือตัวอย่างของคนที่เป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วเนาะซึ่งซึ่งดีมากๆนะคะคุณอมรคือเราจะเป็นคนที่แบบเติมได้ตลอดหาโอกาสได้ตลอดเนาะ
อืม ใช่ คือความสำเร็จในชีวิตมันไม่จำเป็นต้องแบบว่า มีแค่ความสำเร็จเดียวแต่มันสามารถ ไปได้เรื่อยๆอีกคนเรามีความฝันหลายความฝันมาก
ใช่ อ่า
ตัวตัวเราด้วยตัวคุณฟ้าตัวคุณแมมมอสเองก็คงจะมีหลายความฝัน
ใช่ค่ะพี่สันติ
อือหือ อ่ะแล้ว พอได้มงแล้วเนี่ย คิดว่า เราอยากจะเป็นกระบอกเสียงในเรื่องไหน
แมมมอสก็อยากเป็นกระบอกเสียงเรื่องที่แมมมอสยังคงยืนหยัดมาตลอดคือการทำตามความฝันของตัวเองคือเราไม่รู้หรอกว่าความฝันที่เราลงมือทำหรือว่ายังไม่ลงมือทำมันจะประสบความสำเร็จไหมแต่ว่าถ้าเราลงมือทำมาแล้วอะอย่างน้อยมันก็ได้ทำมาครึ่งหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงในเรื่องของการทำตามความฝันตัวเองไม่รู้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราจะต้องเจออะไรบ้างที่จะต้องไปถึงเป้าหมายตรงนั้นแต่หมอเชื่อว่า
อืม อ่ะ อ่า
วันหนึ่งมันจะเป็นวันของเราถ้าเรามีความพยายามกับสิ่งสิ่งนั้นมากพอ
โอ้โหทุกคนคะ
อืม
ทัดใจอีกแล้วทุกคน ทุกคนเอาไปปรับใช้กันได้เลยนะคะเนี่ยคือแบบเป็นวิธีที่แบบดีมากๆเป็นกลความคิดเนาะที่ดีมากๆเลยอ่ะคุณแมมมอสคะคือ คือ ขออีกสักเรื่องได้ไหมไอ้เรื่องที่มันเป็นแบบหลังบ้านโกโก้ฮาฮาเนี่ยคือคิดว่ามันต้องมีมันต้องมีมากกว่าหนึ่งเรื่องใช่ไหมพี่สันติ
นอกจากเต้นเต้นแล้วตดนะ <laughs> น่าจะมีอีกเรื่องอีกแหละฉันว่า
เออใช่ใช่ใช่
ก็เป็นเรื่องตดอีกเหมือนกัน
คุณแมมมอสอาจจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเออลำไส้นิด
ลำไส้
แม่
นึง
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่ากินส้มตำบ่อย
เออ
เอออ่ะอ่ะก็เปอยู่
ก็คือไปเข้าห้องน้ำคือหนูไปเข้าห้องน้ำแล้วทีเนี้ยคือรีบเข้ามา
อืม
ทุกคนอาจจะต้องให้
คลิปนี้มีกลิ่นระวัง
ให้เวลาแขกรับเชิญเราสักนิดนึงนะ
คือว่า อ่ะอันนี้คือเขาซ้อมเต้นกันเนอะแล้วเราก็ปวดมากโอ๊ย ไม่ไหวขอพี่เขาออกมาก่อน ทีนี้เราก็ไปเข้าห้องน้ำชายตอนแรกห้องน้ำชายไม่มีคนเลยทุกห้องเปิดกว้างหมดรีบเข้าไปบึ๊บ
อ่ะอ่ะแสดงว่ามันต้องหาจริงอ่ะ
มีอลังการของงานสร้างเสียง
คือทางมันโล่งอะ
อ่ะ
<laughs> เท่ารู้
แล้วด้วยความที่แบบมีวัตถุน้อยชิ้นมันก็จะกล้องนิดนึงอ่ะ
ใช่
ใช่
บง
แต่พอหลังซ้อมเสร็จปุ๊บกลับมาเดินหาเพื่อนในกลุ่มเพื่อนบอกว่ามึงเมื่อกี้กูเข้าห้องน้ำมาใครก็ไม่รู้ตดดังมาก
อ้าวงั้นก็แปลว่า
ตอนนั้นเราก็เนียนเลยใช่ไหมแบบ อ๋ออ๋อเหรอจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำหญิงแม่
แล้วก็เรียนเลย
เออก็ไม่พ้นเรื่องตดจริงๆ
ไม่พอเลย
อ่ะด้วยความที่เราเป็น นางงามเนาะอ่ะ เรามาลองอันนี้กันไหม test ระบบการตอบคำถามอ่า
อ่า
เดี๋ยวน้องสันตินะคะจะให้ keyword คุณแมมมอสไปแล้วเดี๋ยวจะให้คุณแมมมอสตอบนะคะ
อุ้ยอุ้ยทุกคนมีการสุ่มเกิดขึ้นค่ะมีการสุ่มเกิดขึ้น โอ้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 อ่ะอ่ะอ่ะ
มาแล้วค่ะ keyword ของคุณแมมมอสนะคะคือ การศึกษา
ค่ะสำหรับแมมมอสแมมมอสมองว่าการศึกษาเป็นรากฐานของชีวิตทุกคนไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือใครก็แล้วแต่ควรได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมแมมมอสมองว่าตอนนี้ครับยังมีเด็กที่อยู่ชายขอบหรือยังมีเด็กที่อยู่ตามดอยหรือว่าสถานที่ที่ยังไม่ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมมากพอในขณะที่กรุงเทพปริมณฑลหรือต่างหรือจังหวัดบางจังหวัดที่เทคโนโลยีเข้าถึงไม่ว่าจะเรื่องของการใช้เครื่องมือการสื่อสารหรือเทคโนโลยีต่างๆแต่ยังมีเด็กชายขอบบางกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเทคโนโลยีหรือเครื่องมือที่ใช้ในการศึกษามากพอแม่มอสอยากจะให้การศึกษาของเราครับสื่อหรือเข้าถึงกับกลุ่มเด็กพวกนี้มากๆเพราะแม่มอสเชื่อว่ามันจะสามารถพัฒนาเด็กเหล่านี้ครับไปเป็นเยาวชนหรือไปเป็นบุคคลที่มีคุณภาพในอนาคตได้ขอบคุณครับ
อืมค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าเต็งจ๋าเลยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ย ตอบคำถามได้ดี
อืม
มากเมื่อกี้ได้ยินแล้วก็แอบอึ้งแบบบางทีเราไม่ได้นึกถึงในตอนที่ เออเด็กชายขอบบนดอยมันยังไม่ได้รับโอกาสเนาะแต่คุณมอสนึกถึงได้และสามารถตอบออกมาได้อย่างเป๊ะมาก
ใช่ ใช่แต่ว่า อีกสัก keyword หนึ่งก็แล้วกันอ่า
อ่าเทระบบ
เป็นการเซอร์ไพรส์แขกรับเชิญเล็กๆนะคะทุกคนและ
เช็ดระบบ
keyword ถัดไปของคุณแมมมอสนะคะก็คือ สิ่งแวดล้อมค่ะ
แมมมอสมองว่าสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่ทุกคนไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ตั้งแต่แมมมอสเด็กๆเนี่ยแมมมอสได้รับฟังมาว่าเราควรรักษาสิ่งแวดล้อมควรอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมซึ่งแมมมอสได้ยินมาตั้งแต่เด็กแล้วครับแต่ว่าโตมาเนี่ยแมมมอสยังได้ยินข่าวที่แบบว่าสิ่งแวดล้อมถูกทำลายสิ่งแวดล้อมกำลังทำร้ายเราดังนั้นนะครับมันเป็นหัวข้อหรือเป็นข้อคิดให้เราเห็นว่าในขณะที่เราพูดว่าให้อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแต่ทำไมข่าวปัจจุบันยังมีเกี่ยวกับว่าเรากำลังทำลายสิ่งแวดล้อมหรือว่าสิ่งแวดล้อมกำลังจะแย่ลงดังนั้นนะครับแม่มอสอยากให้ทุกคนหันมาดูแลหันมาอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจริงๆเพราะถ้าเราไม่รักษาสิ่งแวดล้อมสิ่งแวดล้อมเนี่ยแหละครับจะเป็นตัวที่ทำลายพวกเราเองขอบคุณครับ
โอ้โห
โอ้โห กินใจแม่มากอะ
คือ คือต่อให้เซอร์ไพรส์อะทุกคนเอาอยู่มากอะ
จริง
ความดูเขาแน่นจริงๆพี่สันติ
อ่ะขอถาม trick เล็กๆนิดนึงได้ไหมว่าเวลาเราจะตอบคำถามแต่ละคำถามหนึ่งเนี่ยมี trick อะไรบ้างในการตอบคำถาม
ทริคในการตอบคำถามของแมมมอสคือการเสพสื่อ เสพสื่อ
อืม
อ่า
บ้านเมืองเสพสื่อ ข่าวสารในปัจจุบันว่าใช่ตามเทรนด์ว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่เราอินมากๆแต่ไม่ใช่อินถึงขั้นเกินขนาดนั้นแต่อินพอประมาณ
ตามเทรนด์เนาะ
ให้มีความรู้
ใช่ บางสิ่งบางอย่างที่เราอินมากๆเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจลึกซึ้งกับแก่นหรือเนื้อหาสิ่งสิ่งนั้นแล้วเราก็จะมีข้อมูลหรือว่ามีสารที่เราจะออกมาสื่อ
อ
อื
เป็นคำตอบค่ะ
ืม
ม
อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆนะคะจากคุณแมมมอสนะคะในเรื่องของการตอบคำถามนะคะ
อ่า และคำถามสำคัญของเราค่ะพี่สันติ
ค่ะ
อยากรู้ว่าหลังจากที่เราได้รับตำแหน่งไปแล้วเนี่ยชีวิตหลังจากที่เราได้รับตำแหน่งอะค่ะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
อืม ชีวิตหลังจากที่ได้รับตำแหน่งเนี้ย มอมอมอสมองว่า มันดีขึ้นมากมามอสได้รู้จักคนมากขึ้นได้รู้จัก
อืม
connection หลากหลายมากแล้วก็ได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างที่ตัวเองก็ไม่คิดว่าจะได้ทำมันเป็นเหมือนการพัฒนาตนเองไปด้วย
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าเราได้ประสบการณ์เราได้ความรู้หลังจากได้มงกุฎนี้หรือได้ตำแหน่งนี้มามากยิ่งขึ้นค่ะ
อื
มีคนทักไหมแบบว่าอุ๊ยเฟชชี่โมเดลสองพันยี่สิบสี่อะไรอย่าง
ม
มีคนทัก
เงี้ยเออ
<laughs> คนทักเยอะ
อ่าอาจจะต้องมีการแซวอะไรกันเกิดขึ้นโดยเฉพาะเพื่อนเราถูกไหมอ่า
ใช่ ใช่
อ่ะ เราเนี่ยก็ได้ ข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยพอหอมปากหอมคอแล้วนะคะพี่ฟ้า
ใช่ค่ะพี่สันติคือหลายๆอย่างที่เราแบบเอ่อฟังเนี่ย มันอึ้งเนาะบางอย่างอ่ะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับลำไส้อะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ไม่คิดว่า
อืม เออ
RSU Freshie Model ของเราจะมีอะไรแบบอย่างนี้ก็เหมือนความเชื่อที่ว่าไอดอลเขาไม่เขาไม่ตดกันอะไรอย่างนั้นน่ะอ่าเออวันนี้ก็ได้รู้แล้วนะคะทุกคนว่า
เป็นดาราเขาไม่รี่กันอะไรอย่างเงี้ย
คนปกติอ่ะทุกคนแค่แบบมีมงมีตำแหน่งมาเนาะแต่ว่าคือเสียดายมากที่แบบเรามีเวลาคุยกับคุณแมมมอสแบบนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากจะเมาส์ยาวๆเมาส์ต่อเพราะว่า
ใช่
แต่ละเรื่องอ่ะมันแซ่บจริงอ่ะทุกคนมันแซ่บมันสนุกแล้วมันก็แบบ
จริง
แซ่บแล้วแบบโอ้โห มันทำให้เราแบบโอ้ยอยากจะฟังต่อเรื่อยๆอยากจะถามต่อเรื่อยๆคือบางคำถามเนี่ยแอบนะ แอบถามแทรกเพราะว่าอยากรู้เอง <laughs> พอพอได้เมาเนาะก็ก็คืออยากรู้เอง
อืม ค่ะก็เวลาของเราเนี่ยมันก็ ใกล้จะหมดแล้วแต่ก่อนจะหมดเวลาเนี่ยขอให้คุณแมมมอนเนี่ยฝากช่องทางการติดตามนิดนึงค่ะ
ค่ะก็ฝาก Instagram นะคะ mammoth underscore sk m a m m o t h underscore sk ค่ะแล้วก็ TikTok นะคะก็ mammoth underscore sk เหมือนกันค่ะ
อ่าก็ไปติดตามคุณแมมมอสกันได้เนาะ
อืม ใช่ค่ะยังไงก็ฝากทุกคนนะคะไปติดตามคุณแมมมอสได้นะคะแล้วก็อยากจะให้คุณแมมมอสเนี่ย ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ
ก็เหมือนเดิมนะคะก็แมมมอส ยังขอเป็นกระบอกเสียงหรือเป็นแรงบันดาลใจในเรื่องของความฝันก็ไม่ว่าใครจะฝันเรื่องอะไรแมมมอสอยากให้ทุกคนนะคะลองทำตามความฝันของตัวเองเพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือมันจะไปไกลแค่ไหนอย่างน้อยเราได้ลงมือทำมันก็เหมือนเราได้ทำตามความฝันไปครึ่งหนึ่งแล้ว
คำปังม
นะคะ
อ่าคือมันเป็นแบบทริคที่ดีจาก
าก
RSU Freshie Model สองพันยี่สิบสี่ ของเรานะคะทุกคน
ใช่
ก็คืออยากจะบอกทุกคนว่าสามารถนำไปปรับใช้กันได้เลยจริงๆคำถามของวันนี้เอาไปใช้ได้หมดเลย คือแต่ว่าบางเรื่องที่เกี่ยวกับลำไส้ก็ข้ามข้ามไปข้ามข้ามไปหน่อยนะคะทุกคน
อาจจะอย่าง
<laughs> คือหลายเรื่องที่เป็นแบบความรู้ความสามารถเรื่องการแบบเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยแบบสามารถเอาไปใช้ได้ คือรับรองว่าแบบมีประโยชน์กับทุกคนแน่นอน แล้วก็แบบถ้าใช้เนี่ยก็จะจึ้งแบบนี้ค่ะทุกคนจะจึ้งแบบเนี้ยเออจะปังจะมีมงแน่นอน
ปังมาก อ่ะขอให้คุณแมมมอนเนี่ยฝากถึงเวทีตัวเองนิดนึงค่ะว่าเออ RSU Freshie Model ถ้าสมมติว่าจะมีเกิดขึ้นอีกเนี่ยอยากให้มีคุณสมบัติแบบไหนอะไรยังไง
คุณสมบัติของ Freshie Model หรือทุกๆเวทีในมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะคือทุกคนสามารถเป็นตัวของตัวเองได้มีความหลากหลายของตัวเองได้แต่สิ่งที่เวทีเราต้องการมากที่สุดคือการเป็นผู้นำหรือการสร้างแรงบันดาลใจหรือการที่เรามีความสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างให้กับมหาวิทยาลัยของเราได้ ก็ฝากถึงคนที่น้องๆหรือผู้เข้าประกวดรุ่นหลังๆที่อยากจะประกวดที่ อยากจะทำตามความฝันของตัวเองเนาะว่า ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนลงมือทำได้เลย
อืมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะที่ว่าคนเราเนี่ยอยากจะลงมือทำอะไรบางอย่างอย่างเช่นตัวน้องสันติเองเออ
อ่ะ อุ้ยจะแอบขายตัวเองหรือเปล่าพี่สันติ
ไม่ได้ขายขนาดนั้นแต่แค่เราก็เป็นคนหนึ่งที่มีความฝันเหมือนกันกับคุณแมมมอสที่อยากจะแบบว่า อ่ะเรามีความฝันอยากเป็นนางงามแต่เราเนี่ยก็ไม่ได้คิดว่ารูปร่างหน้าตาของเราเนี่ยจะเป็นอยู่ใน
เออ
beauty standard แต่เราก็สามารถลงมือทำมันได้เพราะเพียงแค่ถ้าเราลงมือทำเนี่ยความฝันเนี่ยมันก็จะใกล้เข้าไปอีกหนึ่งเอื้อมละ
จริงค่ะ
แต่ถ้าไม่ทำเลยเนี่ย โอ้ย จะได้มงตอนไหนเนาะเข้าใจไหม
ความฝันไม่ใช่แค่หลับหนึ่งตื่นนะทุกคนอันนี้ไม่จริงนะเอามาใช้ไม่ได้นะ
ใช่ ความฝันถ้าไม่ลงมือทำก็เป็นเพียงแค่หลับมึงตื่น
เออถูกต้อง
yes
อ่ะถ้ามีอีกเนี่ยมาอีกไหมมาเมาส์กันอีกไหม
มาแน่นอนค่ะมีเรื่องเมาเยอะมาก
อ่ะ
พอรู้เลยว่ายังไงเนี่ยถ้าชวนไปชีก็ตอบรับเร็วอยู่ดี
อ่ะโอเควันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะพี่สันติก็วันนี้เวลาเราของเราก็
หมดแล้ววันนี้
มีอันนิดเดียวอะเนาะเสียดายมากคือก็อยากจะคุยต่อแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ฟังพวกเราจนจบเนาะแล้วก็
จริง
ฝาค่ะ
สันตินะคะแล้วก็คุณอมรนะคะเราขอขอบคุณคุณอมรด้วยนะคะที่มาสร้างสีสันให้กับรายการของ
ค่ะ ยินดีมากๆ
ใช
เรานะคะขอ่บคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยรายการ
ค่ะ
เคลียร์ใจคนม
เคลียร์ใจคนมอง
ง
เฮ้ยคนมองนั่งเคลียร์เฮ้ยถูก
คนมงเคลียร์ ถูก
และ
แล้ว
แล้ว
โอเคค่ะพวกเราสามคนนะคะก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่
ค่ะ
ะ
ะ